สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินหนมจีนกับป้าปูค่ะวันนี้ หนมจีนแกงน้ำเคยค่ะ หนมจีนแกงน้ำเคยใส่ไข่ แล้วก็นี่ผักข้างเรินค่ะ ผักที่อยู่ในถาดนี้คือผักที่ป้าปูเก็บมาจากสวนหน้าบ้านค่ะ ป้าปูปลูกเอาไว้ มีผัก เขาเรียกอะไรเนี่ย คาวตอง แล้วก็ตีตำปึง แล้วก็ไอ้นี่คือมะตูมแขก ป้าปูปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ มาค่ะ กินกันหล่าว วันนี้กินผักใบแล้วก็มีลูกเนียงของวันก่อนค่ะ ใส่ไข่ใส่หัวมัน มาค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องหยิบหนมจีนกันก่อนค่ะ ถึงจะได้กินหนมจีน ขนมจีน ของที่ว่ากินได้ไม่เบื่อ ซื้อหนมจีนมาสองถาด ค่ะ ติดมือยุ่มย่ามเลยทีนี้ รุงรังจัง มาค่ะ แต่ทีนี้ก็ราดน้ำแกงกัน เดี๋ยวเอาผักนี่ลงก่อน นี่ตั้งโชว์สวยๆ ผักหลากหลาย มาค่ะ ราดน้ำแกงกัน ก่อนอื่นก็ตักไข่ก่อนค่ะ น้ำแกงหอมๆ ใส่ลูกเขือ ใส่หัวมันหลาค่ะ แกงน้ำเคย ต้องใส่น้ำแกงให้ถึงๆ ต่อหรอย นี่ก็เคยหอมของคู่กายคู่ครัวบ้านป้าปูค่ะ กินกันหล่าว แหลงมาก เหนื่อยเลยล่ะ กินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวทำงานบ้านต่อแล้วค่ะ มีงานรออยู่ ช่วงบ่ายก็ออกส่งของ ป้าปูจะส่งรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายรอบเดียว รอบเช้านี่บอกตรงเลยว่าไม่ทัน เพราะป้าปูงานบ้านเยอะ เสร็จจากงานบ้านก็ส่งของ แต่ส่วนของนั่นคือป้าปูจะแพ็คไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็วันช่วงบ่ายส่ง พอช่วงเย็นก็ส่งเลขพัสดุ ใครสนใจเคยหอมก็ทักทายกันเข้ามาได้ค่ะ ทางหน้าเพจหรือโทรหรือไลน์ได้หมดค่ะ แล้วแต่ใครสะดวกทักทางไหน กินกันหล่าวค่ะ อร่อย ลูกเนียง ลูกเนียงนี่กรอบหรอยมาก วันหลังถ้าป้าปูเจอแล้วป้าปูจะซื้อมาเยอะๆ หรอยมาก ผักคาวตอง ของดีมีประโยชน์ อันนี้มะตูมแขก ให้เห็นผักก่อน ใส่น้ำแกงเลย น้ำแกงเถือกๆ มันจะหรอยมาก ปลีกล้วยของกล้วยเถื่อนนี่เขาไปทำอะไรได้มั่งอะ เขาทำได้ทุกอย่างเหมือนกับปลีกล้วยน้ำว้าไหมไม่รู้นะ อันนั้นมันมีปลีกล้วยอยู่สามหวีเลยหน้าบ้านอะ กล้วยเถื่อน แกงเลียงลวกเทะได้ไหมไม่รู้ ป้าปูไปก่อนแล้วค่ะ กินไม่เสร็จที เดี๋ยวคลิปมันยาว เจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดี